เรามีอาหารเต็มโต๊ะนะครับ วันนี้เราจะแข่งเพิ่มน้ำหนัก ใครเพิ่ม 5 กิโลก่อนคือผู้ชนะ เรามาเริ่มกันเลย กติกายกแรกคือห้ามกินน้ำ เราจะชั่งน้ำหนักหลังจาก 10 นาที ใครที่น้ำหนักขึ้นน้อยที่สุดจะโดนลงโทษหนัก ทุกคนพร้อมไหมพร้อมเริ่ม 10 นาที
อร่อยกับข้าวเมียทำให้
ไม่น่าเริ่มกับไก่ทอด เพราะว่าไม่มีน้ำ
ไปแข่งกับพี่ยงเยอะ รู้หลักแล้วว่าทำยังไง ยัดเข้าไป
ไม่มีน้ำยากกว่าที่คิด เพราะเมื่อเช้าผมตั้งใจไม่กินข้าวเช้าเพื่อน้ำหนักมันจะได้ลด และผมจะได้เพิ่มเร็ว
ผมต้องเอาแตงโม มันมีน้ำเยอะ มันล้างคอได้
สูตรคือเราต้องไม่กินแป้งเยอะ ถ้ากินแป้งเยอะสมองจะสั่งให้อิ่มฉะนั้นเราต้องกินแต่เนื้อสัตว์
ไอเดียพี่ชาร์ปดีมากผมทำปาก
เรานี่นะ
ไอเดียดีตอนเนี้ยไม่มีน้ำจะติดคอ
เอาไปเยอะด้วย เบื่อคนหลังไม่ได้ต้องกิน
เอามา
คนหลังติดคอตายเนี่ย
มึงแย่งกันเองแล้วกัน
ขนมปังครับ ให้มันไปดูดน้ำในคอที่กินไปเมื่อกี้ เพื่ออะไรก็ไม่รู้
อันนี้เป็นแป้งเหมือนกัน กินแต่เนื้อ
กินแต่เนื้อเพื่ออะไร
ไม่กินแป้ง
แล้ว
สูตรผม
เหรอไม่กินแป้งมันช่วยอะไร
แป้งจะสั่งให้สมองนี่อิ่ม เราต้องกินแต่เนื้อสัตว์อย่างเดียว
จริงไหม
คอยดูกินเนื้อแล้วมันไม่อิ่มเหรอ เดี๋ยวคอยดู
ไม่ได้อิ่มช้ากว่า
จริงเหรอ ไม่เคยรู้ 3 นาทีสุดท้ายของยกแรก เราทุกคนยัดเข้าปากอย่างเดียว ไม่ค่อยมีใครอยากพูด เพราะไม่มีใครอยากแพ้และโดนลงโทษ เหงื่อเริ่มออกแล้ว
แต่ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วกินอย่างเดียว
เราจะกินแต่แป้งแล้วเนื้อเราทิ้ง หมาฉีก
หมดยกแรกแล้วนะครับ ทุกคนจะต้องชั่งน้ำหนัก และใครที่เพิ่มน้อยที่สุดจะโดนลงโทษนะครับลุ้นอยู่เลยว่าใครเพิ่มน้ำหนักมากสุดนะครับ
ผมมั่นใจว่าผมไม่เป็นคนสุดท้ายอะ
ผมอยากรู้ว่าไอ้แก๊งแตงโมมันจะไปรอดไหม
เอ็มสงสัยแก๊งแตงโมผมสงสัยคนที่ไม่กินแป้ง ไม่กินข้าวแล้วกินอะไร
รอดู ผมกะแข่งระยะยาวไม่แข่งเอาแค่นี้
แต่ตอนนี้กินไปก่อนเลยวาซาบิอะ
กรรมการจะเอาวาซาบิวางที่โต๊ะของคนที่เพิ่มน้ำหนักน้อยที่สุดและเขาต้องกินทันทีเลยนะครับ
วางที่ใครคนนั้นคือคนที่น้อยที่สุด
เอ็มครับ
กินกิน
กินข้าวดิกินข้าวต่อดิ
มาสงสัยแก๊งแตงโม
มึงดูตัวเองก่อนไหม
โอเคสู้มัน
ยกที่ 2 ทุกคนกินน้ำได้แล้ว และหลังจาก 10 นาทีเราจะชั่งน้ำหนัก 2 คนที่เพิ่มน้อยที่สุดจะโดนตัดออกจากการแข่งขันวันนี้ พร้อมแล้ว 10 นาที เริ่ม ผมก็จะเอาตามแผนเดิมนะครับ ผมจะเอาอาหารที่ผมรู้สึกว่าอร่อยรสชาติดี แล้วก็กินไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันยากตรงที่ไม่รู้ว่าเอ้ยน้ำหน้าอยู่หรือว่าหลังสุดเลยครับ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมจะเปลี่ยนแผนคือแผนไม่กินแป้งผมว่าไม่ work รอบนี้ผมอัดซูชิแบบหนักๆเลยรอบต่อไปผมต้องไม่โดนละ
ผมก็จะกินข้าวเพิ่มขนมหวานไก่ผมกินครบทุกอย่าง
ต้องอัดข้าวแล้วเดี๋ยวสู้เขาไม่ได้
ผมได้น้ำแล้วอันนี้คือ 1,500 มิลลิลิตรน่าจะเท่ากับ 1.5 กิโล
อันนี้ผมไปเลยนะ
เอาไปดิ
ยกเลย
น้ำคือวิธีที่จะเพิ่มน้ำหนักเร็วที่สุด
ได้น้ำเปล่าแล้ว
บอกเลยครับ คนที่กินนมมันจะทำให้อิ่มและกินต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นเอ็มพลาดเพราะเอ็มมีนม
ผมรู้สึกว่าตอนนี้ทุกอย่างมันเริ่มแน่นไปหมดแล้วครับผมมีแววว่าผมจะไม่ไหว
ส่วนที่มีเนื้อแม่สุดคืออกไก่เราเน้นอกไก่แล้วเรากินแต่เนื้อ
ก็นอกจากแตงโมนะครับผลไม้ที่มันมีน้ำเยอะก็คือสับปะรดฉะนั้นเราเอาไว้ 1 ตัดเลี่ยน 2 อาจจะช่วยเพิ่มน้ำตาลเพิ่มน้ำหนักได้
มึงกินสับปะรดอ่ะ มันจะกินอะไรต่อไม่ได้ มันไม่อร่อย
ปกติผมไม่เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้อิ่มแบบ ดูเพียวยังไม่ได้กินน้ำอะไรเลย รอบนี้ที่เราเพิ่มน้ำทุกคนใครที่กินน้ำมันเพิ่มเร็วที่สุด มีโอกาสตอนตัดออกแน่นอนเพราะเขาไม่ยอมกิน
ใช่สิ่งที่เราเลือกมาเซตที่ 3 ก็คือมีซูชิมีไก่ทอดนะครับผมพวกนั้นกินแบบกระเลวกระลาดก็คือสักแต่ยัดมันจะอิ่มเราต้องกินเรื่อยๆ
ทุกคนครับทุกคนถ้าใครกินวาซาบิช้อนนี้ผมจะเพิ่มให้5ขีด
5ขีดนะ
5ขีด
แต่ ถ้าอ้วกแพ้
โอ้ย เอาเรือให้หมดเลย
โอ้มาแล้วดีไหม
คืออะไรเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเหรอคือกินมาตั้งแต่เด็กว่างั้นว่างั้น แค่หัวไม่ขีดเดียวก็อ้วกแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ
เอ็มไปแล้ว
จะไม่อ้วกผมกลืนลงไปแล้ว
โอ้โหเกินพวกเอง
คือด้วงตัวเองเนี่ยเปรี้ยวเลยเนี่ย
เราต่างคนกินตามแผนเลยนะครับ บางคนเน้นข้าว บางคนเน้นน้ำ แล้วก็บางคนทำอะไรก็ไม่รู้ บอยทำอะไร
ให้มันย่อยให้มันลงให้มันลงไป ให้มันลงไปข้างล่าง
เมื่อกี้มันกำลังจะกินมองไปที่บอลนะหน้าบอลคือ ไม่กินอะไรเลย
ไอบอลมันมีตุนไว้5 ขีดแล้วไง
แก้วนี้ต้องเอาให้หมดเพื่อไอ้ขวดนี้มันจะอยู่ข้างในท้องต้องไม่แพ้
แข่งเพิ่มหนักใครเขาให้กินนมนมมันเป็นตัวทำให้อิ่ม
ผมมีความหวังอันนี้น่าจะประมาณ7 ขีดนะว่าทั้งหมดคือ 1.5 รอดู
รอบนี้ยังไงผมไม่หลุดแน่นอนครับผมมีตุนไปแล้ว5 ขีดแล้วที่กินเข้าไปอีกก็คือนี่ผมกินน้ำเพิ่มไปด้วย
เวลานอนผมแล้ว
โอ้ย ไปทางนู้นเลยกูไม่รู้จะพูดอะไร
ตอนนี้ผมแบบท้องแบบจะแตกผมแบบเกือบจะตายแล้วนะไม่ไหวเหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างแล้วตอนเนี้ย
ผมทำตามสูตรที่จะเพิ่มได้มากสุดแต่กินเนื้อสัตว์เยอะมากแล้วก็ไม่กินแป้ง
ตอนนี้ประมาณ 60% แล้วเหลืออีก 40% นี้พร้อมหลับเต็มที่เลย
รู้ตัวว่ามันเริ่มมาแล้วแต่ไม่เป็นไรเรายังเก็บไม้ตายของเราไว้อยู่อย่างอื่นกินไม่ค่อยได้แต่ถ้าเป็นของเหลวไหว
รอบนี้นะครับ2คนที่เพิ่มน้ำหนักน้อยที่สุดเฉพาะรอบนี้จะโดนตัดออกและจะโดนลงโทษครับเรามาดูผลนะครับ
คงไม่มีใครเพิ่มถึงเกิน1 โลหรอกมั้ง
ขึ้นไม่ถึงโลเตรียมตัว
ไม่ได้นับรอบที่แล้วนะนับรอบเดียวนะ
รอบเดียวด้วย
ผมขอแค่ไม่แพ้รอบแรกนะครับไม่อยากแพ้
ไม่เกินโลเตรียมตัวเลย
ไม่เกินโลเตรียมตัวเลย
ชาร์ปกับเพียวเพ
รู้ว่าขึ้นเท่าไหร่รอบเนี้ย
ครับพี่ชาร์ปขึ้น7 ขีดครับ
เฮ้ยดูเลขดีหรือเปล่า
ถูกแล้วถูกแล้ว7 ขีด
ได้เพียวล่ะ
พี่เพียวขึ้นน้อยมาก3 ขีด
3 ขีดเอ้
ไอเพียวไปกินเยอะนะแต่
เขาไม่ได้กินน้ำ
ใช่
เพียวไม่ได้กินน้ำ
ไม่ได้กินน้ำเลย
เชี่ย
เอาดิ บอลลมจบ มันดูไม่ได้นะครับถ้าดูจะอ้วกตาม
โอ้เปรี้ยวมาก
ไอเดีย
ไอเอ็มแล้วมึงก็มาอ้วกตอนนี้
เอ็มไปแล้ว
เมื่อกี้ ผมจะจบแล้วแต่พี่ช้ามาอ้วกข้างหน้าผมเลย
เอ็มอ้วกเพราะฉะนั้นเอ็มแพ้ด้วยน้ำมะนาวมาให้เอ็มครับ
น้ำมะนาวเลมอนเนด
บอลมซุป
มา
บอลมซุป
ดีอันนี้ดี กินแล้วโล่งท้องเอาไหม พอแล้วไม่เอาแล้ว
อ้วกไปแล้วไง
เอาแล้วนะครับเราถึงรอบชิงแล้วใครถึง5กิโลก่อนจะเป็นผู้ชนะไม่มีกติกากินได้เต็มที่เลยนะครับเริ่ม
นี่ผมเปลี่ยนมากินน้ำเป๊ปซี่นะแต่ไปกินแบบไม่มีน้ำตาลด้วยนะ
สิ่งที่ยากที่สุดคือมันไม่รู้แต่ละคนเขาเพิ่มมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นมันแบบเล่นเกมแบบวางแผนไม่ได้ต้องแค่กินอย่างเดียว
โค้กช่วยหน่อยไม่ไหวแล้วลงไม่ได้
รอบสุดท้ายนี้ทุกคนสามารถไปชั่งน้ำหนักได้ไปเรื่อยๆเพื่อวางแผนกลยุทธ์ในการเพิ่มน้ำหนักแต่ไม่สามารถบอกคู่แข่งว่าเพิ่มไปเท่าไหร่แล้ว
ผมกินเป๊ปซี่หมดไปแล้วแก้วหนึ่งกับขนมปังคุณต้องดูว่าจะขึ้นเท่าไหร่
ต้องเพิ่มอีก 2.2 กิโล
ขึ้นนิดเดียว
วิ่งไม่ได้เดี๋ยวออก
ต้องเพิ่มอีก 3.4 กิโล
โอ้ยเหี้ยเท่าเดิมโอ้ยเหนื่อยด้วยเหนื่อยด้วยเหนื่อย กูจะทำทำไมเนี่ย
ต้องเพิ่มอีก 2.6 กิโล ต้องเพิ่มอีก 3.2 กิโล
พอเห็นเลขนี้ผมว่าสู้ไม่ได้ผมต้องหาวิธีที่จะชนะ
ต่อไปนี้ครับช้อนละ5ขีดกลับมาเลยครับวาซาบิ ใครอยากกินไหมครับ
ก็คือกินได้หลายช้อนใช่ไหม
กินกี่ช้อนก็ได้ครับช้อนละ5ขีด
ผมเอา
แต่ว่าถ้าอ้วกคุณตกรอบนะ
อ้วกก็แพ้
เน็ต
พร้อมเพื่อ5กินไว้ มันยังไม่หมด
โอ้ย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  โอ้ยเหี้ยทรมาน ทรมานเราเนี่ย
เสียง รูปหลังเพื่อ
ขนลุกเลย
บอยเอาไหมนะพี่บอย
ไม่ไหวว่ะ
ผมป้อนพี่เองพี่อะใจชนะแล้ว
ไม่ใกล้อ้วกมากกว่าตอนเนี้ย
ไม่น่ากินพร้อมเพื่อ5กินไว้
หน้าแดงเว้ยหน้าแดงเว้ยมาว่ะ เฮ้ย ไอ้นายวิ่งเลยไอ้นายหนีเลย
หนีก่อนเลย
ยังไม่มีอะไรออกยังไม่มีอะไรออกมีหลักฐาน
เนท
โอ้ยมันออกไปเถอะ
มันไม่ออก
ทรมาน โอ้ย
เรียบร้อย
โอ้ย
เรียบร้อย เรียบร้อย
ว้าว
ซ้อมมวยลงลมรอ
คือไม่มองคือไม่อยากหัวเราะด้วยแล้วจุกด้วย
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับวาซาบิมันขึ้นลง แล้วพออ้วกมันก็ขึ้นมาอีกแล้วมันเจ็บอีกรอบสอง
แม่โอ๊ย ช่วยกูด้วยช่วยกูทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
ผมแพ้แล้ว ขอให้โชคดี ผมไปแล้ว พอผมอ้วกแล้วนะครับ ผมอยากรู้ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ 18.5 หมายความว่าผมอ้วกออกเกือบ2 โลเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มถึงตอนนี้ผมเพิ่มแค่ 5 ขีด พออ้วกออกที่เหลือ ตอนนี้ปวดหัว ผมว่าต้องไปกินซาร่าปวดหัวจริงนะครับ กินเยอะขนาดนั้นแล้วก็อ้วกโทรหาเอวา
ซาร่ามาแล้วค่ะ
โอ้เหลือเท่าไหร่
บอลเหลือเท่าไหร่
ผมเหลือ3 ขีด
3 ขีดนิดเดียวน้ำปลามันก็ชนะ ถึงโค้งสุดท้ายแล้วเหลือเพียงแค่3คน นายบอนและบอยใครจะสู้ต่อและถึงเป้าหมายของ5 กิโลก่อนและเป็นผู้ชนะวันนี้ นายต้องเท่าไหร่ถึงจะชนะ
75.9
มันจะ5 โลถูกไหม
ใช่
75.9
เฮ้ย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 ขึ้นมาดิขึ้นมา
5 โล โค้ชนายถึงแล้วจบเกม
ผมดีใจเยอะไม่ได้จุก
บอลอ้วน
โอ้ยบอล นี่โอ้ยไปหันไปมึงไม่ใช่โอฮาน่านะ นี่ไมเมทเนสนะ โอ้ย โอ้ยไอ้บอล
ทำบ่อยต้องไปชั่งอีกแล้วว่าพออ้วกเสร็จแล้วโหลดเท่าไหร่
ต้องหนีอ่ะ
จุกมากเลย
ไปแล้วเนทไปแล้ว
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเล
เรียบร้อยแล้วนะครับดีใจด้วยกับโค้ชนายที่ชนะถ้าว่าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ติดตามช่อง My Mate Nate และทุกช่องในทีมงานโค้ชนายรีวิวของ SunflowAva zBD MisterM Social What และเราจะเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ